โทษนะแล้วเราจะแยกออกได้ไงว่าใครคือใคร
เออ เธออยู่ไหนอะ
มาเอาเพื่อนเพื่อน
ไอ้ฉันเจอฉีฉีฉันเจอฉีฉีปั่นอยู่ฉันปั่นกับฉีฉีคนหนึ่งใครวะเนี่ย นี่คือเธอปะ
ฉีฉีที่บินฟ้านั่นใคร
ฉันไม่ไม่ฉันไม่ใช่ฉันเธอฉีฉีมาจับฉัน มาช่วยหน่อย
ฉีฉีเจอฉีฉี แต่ฉีฉี
เอ้ยนี่ใครวะ เอ้ยนั่นฮันนี่หว่าไม่ใช่เพื่อน
นั่นแหละ
นึกว่าเพื่อน เธออยู่ไหนอะ
เฮ้ย
ไอ้นี้ฉีฉีอะ
นาย นี่อยู่ข้างๆเห็นฉันไหม
ไม่เห็นอยู่ไหน
ฉันตามเธออยู่
เธออยู่ไหนอะ
เธอจะ
อ๋อไปะงั้นไปจริงๆเราไปฉีฉีแล้วนะ มา
ฉันเป็นกล่องเอง
ไปฉันวิ่งตามฉีฉีละ เงี้ยเงี้ยฉีฉีไป
แล้วเราจะรอดได้ยังไงโทษนะ
เฮ้ย ไม่มีรอดแกเอ้ยเธอเราวิ่งไปหาฮันกันมาเนี่ย ฉีฉี ฉีฉีนั่นคือเธอหรือเพื่อนหรือเขาคือฮันหรือใครวะเนี่ยโอ้ย stamina หมดฉีฉี
โอ้
no stamina หมด ว้ายจะตายแล้วเขาตามเธอต่อ
ตามเธอด้วยเนี่ยอ๋อโดนจับแล้ววาย
ฉีฉีสู้เขา ฉีฉีกำลังวิ่งตามฉีฉีดีนะเขาไม่เป็นหูเถาอะ
เออถ้าเกิดฉันเขาหน้ามีใครเล่นจีจีจะเป็น
เออเธอเป็นหูเถา ฉันไม่มีหมอไปอะสิ ไม่มีเซียวด้วย ฉันเป็นเหย่าๆได้แค่นั้นแหละ
นี่ฉันมันเก่งอยู่แล้วนะ
เออจุกจุกหรือปิงคะเพื่อน
จูเพื่อน
ไอ้ยักษ์แล้วเพื่อนไม่ปั่นเหรออุ้ยเขาไปจับชีชีคนนึงเอ้ยเพื่อนเธอเครื่องกลางมันใกล้เสร็จแล้วอะ ชีชีเธอคือความหวัง
ไปสูง
เธออยู่ไหนวะเนี่ยฉันนึกว่านั่นคือเธอแต่นั่นคือฮัน อีกแล้ว
ไม่คือเธออย่าคิดว่าฉันเป็นจีจี
เธอคือใครอะ เธอเป็นโคมไฟอีกแล้วเหรอ
ฉัน
เฮ้ยฉันเห็นชีชีวิ่ง อ๋อนั่นฮันวะ
หากำวิ่งไล่กันอีกแล้วเหรอ
เธออยู่ไหนวะเนี่ย
ไหนเอ้ยเขาไม่เจอ
ฉันนั่งแชทกับเพื่อนอยู่เนี่ย
เนียน
ไอ้ยะ